สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะกับผมกาวินฮะกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ เรามาฉลอง 200 sub สักทีนะ ก็คือการตอบคำถาม Q&A นะครับ ก็คือ ท่านผู้ชมเนี่ยบางคนเนี่ยก็ถามกันมาแล้วนะฮะทั้งในคลิปทั้งในโพสต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถามคำถามมาได้จำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็เลย มาทำ Q&A กันได้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็ มากันเลยนะครับ คำถามข้อแรกนะครับ ของคนนี้นะครับ พี่ชื่ออะไร ชื่อ <laughs> ถ้าทุกคนอาจจะ ไม่รู้นะครับ แต่ผมชื่อว่ากาวินนะ <laughs> นะครับผมชื่อว่ากาวินนะครับ อายุ ตอนนี้อายุ 13 ปีนะครับ ส่วนสูงนะครับ สูง 175 นะครับ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่วะ 50 กว่าๆมั้งไม่แน่ใจประมาณนั้นนะ เออแกก็คนนี้ก็ถามเหมือนกันนะอายุเท่าไหร่อายุ 13 นะครับกำลังจะ 14 นะครับ ก็ผมเกิดวันที่ 2 เดือนสิงหาปี 2009 นะครับ โอเคครับ คำถามต่อไปของคนนี้นะครับ คืออาจจะเป็นคำถามที่ อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ จะคือไม่ใช่ผมจะไม่ใช่ว่าผมจะไม่ทำนะ แต่คือผมจะไม่ใช่ว่าผมจะไม่ตอบนะ แต่ผมว่าคำถามเนี้ยคำถามเดียวนะ เป็นคลิปหนึ่งได้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่า คำถามเนี้ย ถ้าเอาไว้เป็นคลิปหนึ่งอาจจะดีกว่า หรือเปล่า ก็เอาไว้เป็นคำถามของคนนี้ครับเอาไว้เป็นคลิปหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ยินดีด้วยครับเหมือนได้คลิปเป็นของตัวเอง <laughs> ก็ คำถามต่อไปนะครับ ของ อันนี้ครับ ข้อแรกครับ รู้จัก ไรเดอร์ตอนอายุเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่า ผมทำคลิปเอาไว้แล้วครับ ตอนฉลอง100 sub นะครับการทาง10 ปีไรเดอร์ของผมนะครับ ผมรู้จักไรเดอร์ตอนอายุ3ขวบนะครับ ผมชอบไรเดอร์ตัวไหนมากที่สุดนะครับผมชอบ ถ้าเป็นตัวหลักนะครับ ตัวหลักก็น่าจะเป็นคิบะเนาะแต่ถ้าตัวไหนก็ได้อะ ตัวไหนก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ผมก็เพิ่งลงคลิป2คลิปไปครับ เป็นคลิปว่าในผมชอบไรเดอร์ตัวไหนที่สุดในแต่ละเรื่องนะครับ ก็แต่ถ้าให้แบบตัวที่ชอบมากที่สุดในทั้งหมดทุกตัวตอนให้ผมคิดตอนนี้ผมก็คิดไม่ได้หรอก <laughs> งั้นก็ตัวต่อไปนะครับ ถ้าผมมีโอกาสคอสเพลย์ ผมจะเป็นตัวอะไร นั่นสินะ ผมก็คงอยากคอสเพลย์เป็นคิบะเนาะไม่ก็ดิเคดอะก็ตัวหลักที่ผมชอบนะผมไม่คิดมากหรอกก็เป็นตัวหลักในนี่แหละ นะโอเคข้อต่อไปครับ ถ้าผมมีโอกาสที่จะฆ่าตัวละคร <laughs> ในไรเดอร์ได้ จะเอาใคร ใครดีอะน่าจะเป็นออเทก้าเนาะ <laughs> ผมรู้แล้วเดี๋ยวมันจะมีหนังออเทก้า กับปะทะจอร์จ กับมานะครับ ซึ่งก็จะ ออเทก้าจะเป็นไรเดอร์มาสไรเดอร์ออเทก้าครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะผมก็อยากให้มันตายหรือเปล่านะครับ คือ ก็อยากฆ่ามันอยู่หรอก <laughs> เพราะว่าความเรียกว่าไงอะความแย่ของมัน <laughs> นะ ซึ่งแบบก็ผมก็มีอีกส่วนหนึ่งก็อยากให้มันมีชีวิตอยู่ต่อ นั่นดิ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นคำตอบที่ เป็นคำถามที่ตอบยากนะครับ เพราะว่าไรเดอร์ส่วนใหญ่ตัวแย่ๆเลยเนี่ยมันก็ตายหมดแล้ว <laughs> เอาจริงๆนะ โอเคคำถามต่อไปครับ คิดว่าโปรไฟล์ G4 ของคาราเท่ไหมครับ <laughs> ใครถ้ายังไม่ได้ดูนะครับ คลิปวันธรรมดาของ G4 นะครับ คลิปดีนะครับ <laughs> เท่นะครับเท่ เป็นเรียกว่าไงนะเป็นแบบ Minecraft G4 อะหรือ Minecraft G4 ไม่ดิเหมือนเป็นวาดรูปเองมากกว่า ก็ดีนะครับ ถ้าวาดเองนี่คือ เจ๋งมาก โอเคครับจากคนเดิมเลยนะครับ ก็คือถ้าผมเจอโจรในบ้านนะ <laughs> ผมจะแปลงร่างเป็นตัวอะไร <laughs> อย่างแรกครับ ผมไม่อยากให้โจรเข้าบ้านแน่นอน <laughs> แต่ผม คงต้องเลือกแปลงร่างเป็นตัวอะไรที่เอาโจรออกบ้านได้สิ <laughs> คงเป็นโคนอสมั้ง หยุดเวลาแม่งแล้วก็ เอามัน ไม่ก็เอาของนี่มันขโมยก่อนนะครับ เอาของไปแล้วก็ ยกมันไปส่งป้อมตำรวจเลยก็ดีนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะ เป็นโคนอสนะครับ ผมเจอเรื่องอะไรก็โคนอสก็น่าจะรับมือไหวนะครับด้วยการหยุดเวลาครับ ต่อไปนะครับ ถ้าผมมีคาบุโตะเซกเตอร์ ผมจะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าผมมีคาบุโตะเซกเตอร์อะ โอเค ข้อดีอย่างแรกคือ ผมข้อแรกอย่างแรกคือผมเป็นคาบุโตะนะครับข้อที่สองคือ cloak up ได้นะครับ ถ้าผมมีอย่างแรกครับ แน่นอนนะครับ ผมคงต้อง ผมทำอะไร ผมก็ต้อง ผมก็คงลองใช้ <laughs> ผมใช้ อาจจะใช้ไม่ได้เท่าพี่เทพ เทนโด แต่ว่าถ้าผมอยู่ในโลกจริงก็คือโลกที่ไม่มีไรเดอร์อะไร ถ้าผมได้คาบุโตะเซกเตอร์มา ผมก็เลือกได้ว่าจะทำเรื่องดีหรือไม่ดี <laughs> ถ้าเรื่องดีผมก็ไม่รู้สินะว่าผมจะทำอะไร แต่ก็ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี คือถ้ามี cloak up เนี่ย ผมจะทำอะไรก็ได้อะคือแบบเหมือนผมเป็นพระเจ้าเลยอะนะ แต่ถ้าผมทำเรื่องไม่ดีอะ ผมก็ไม่อยากทำหรอกนะ แต่ถ้าผมทำเรื่องไม่ดีผมก็ cloak up แล้วก็ไปที่ห้างอะไรอย่างงี้นะ วิ่งไป แล้วก็หยิบของ แล้วก็วิ่งไปกลับบ้าน <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ถ้ามี ประมาณนั้น <laughs> โอเคคำถามต่อไปคำถามต่อไป ถ้าผมเป็น มาสค์ไรเดอร์ตัวไหนก็ได้ ผมจะเป็นตัวอะไร แน่นอนนะ ผมก็ต้องเป็นอะไรตัวอะไรเท่ๆนะครับ ไม่ก็เป็นตัวอะไรที่แบบมัน overpower อ่ะ ก็คือเก่งอ่ะ ไม่ก็โคนอส ไม่ก็คาบุโตะ ไม่ก็ ก็สองตัวที่ผมพูดมาแล้ววันเนี้ยไม่ก็เอาถ้าเอาเท่ๆนะก็คิบะ จิน Burning Falcon อะไรประมาณนั้นเอาตัวที่ผมชอบอะไรอย่างนี้ แต่แบบ ถ้าผมไม่คิดเพิ่มว่าตัวไหนไม่มีประโยชน์ตัวไหนมีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ ถ้าตัวไหนมีประโยชน์แก่โลกนี้นะครับผมก็จะลองเป็นตัวนั้นดูนะครับอย่างเช่นถ้าให้ผมคิดนะแบบตัวที่แบบมันดูแบบ ช่วยอะไรแก่โลกนี้ได้แบบ ยังไงเดีย โอมาจิโอคิดว่าโอมาจิโอจะช่วยอะไรโลกนี้ <laughs> มันก็เป็นตัวอะไรที่แบบผลิตทรัพยากรมีไหมวะ มีไหมอ่ะเป็นกรีซไงกรีซผลิตน้ำมันได้หรือเปล่าไม่รู้นะก็เป็นตัวอะไรประมาณนั้นตัวที่มีอาจจะมีตัวที่มีประโยชน์แก่โลกนี้นะฮะอาจจะเป็นประโยชน์ส่วนตัวผมหรือจะเอาตายแค่เท่ก็พออะไรประมาณนั้นนะครับคือมันต้องใช้เวลาคิดพอสมควรเลยล่ะแต่ผมก็ประมาณบอกแนวคิดของผมมาแล้วนะว่า ถ้าผมมีสิทธิ์ให้เลือกผมจะเป็นประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ผมชอบเข็มขัดชุด เข็มขัดอันไหนมากที่สุดนะครับยุคเรวะนะครับ ยุคเรวะเหรอ ผมขอดูก่อนว่ายุคเรวะเนี่ยผมมี เข็มขัดไรเดอร์อะไรบ้างผมมี Zero One ที่แน่ๆผมมี Zero One ผมมีฟอร์ไลเซอร์นะครับนี่ ถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้ผมก็ไม่หยิบมา <laughs> แล้วก็มี ข้ามผมไม่มีเซเบอร์นะข้ามมารีไวท์ผมมีรีไวท์ผมมีไลฟ์กับอีวิลนะครับแล้วก็มีเดมอนอีกอันนึง แล้วก็ มีรีไวซ์นะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ผมคิดก่อนนะผมไม่เอาเซเบอร์เหรอผมคิดว่าเซเบอร์มันไม่ใช่เป็นเข็มขัดที่แบบน่าจะเล่นสนุกอะไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่านะ ให้ตามความชอบผม ผมก็อยากได้ จิน Burning Falcon นะ <laughs> ครับก็เพราะว่าผมยังไม่มีนะครับแล้วก็อะไรที่ Zero One นะ Zero One ผมรู้สึกว่ามันดูเท่ดีแต่ถ้า ในรีไวท์ผมมีตัวอะไรมาแจนก็แบบไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่ามีใครบนโลกนี้อยากได้สิ่งนี้หรือเปล่า <laughs> อ๋อเดส เวลแล้วก็เดส เวลกับเดสตรีมนะผมว่าแต่ มันก็แบบเหมือนมีเดมอนแล้วมันก็ไม่ค่อยโดนอะไรเท่าไหร่จิน Burning Falcon แหละ นะเข้าใจว่าต่อไปนะครับอินกับดราม่าไรเดอร์เรื่องไหนมากที่สุด ผมว่ามันต้องมีคำตอบแต่ผมต้องไล่ดูก่อนอะจำไม่ได้เลยคุกะอากิโตะไม่มีดราม่าอะไรหรือเปล่า <laughs> ริวคิมีดราม่า พวกแบบ คน ไรเดอร์ตายอะไรอย่างเงี้ยชินจิตายตอนสุดท้าย ไฟดันดราม่าอะไรวะ ไฟเหรอไฟมันมีดราม่าอะไรตัวส่วนใหญ่ไม่ก็ตายหมดละคุสกะตายอะไรถูกเบลด เบลดว่ะ เคนสกิ หายไปแล้วก็ เบลดก็ใช้ได้อยู่นะ คิบิกิช่างแม่ง <laughs> คาบุโตะ คาบุโตะมันดราม่าอะไรวะต้องมีอะไรกับน้องสาวมันสักอย่างอะผมจำไม่ได้อะ แต่มีเดนโอเดนโอก็ดราม่าอยู่นะ ตอนเรียทาโร่จากกับ พวกอิมาจิน ส่วนคิบะไม่น่ามีมั้งอ๋อคิบะแม่ง <laughs> คิบะคือแม่งพี่น้องแม่งฟันกันเอง <laughs> ใช่ป่ะตอนจบมันเป็นงั้นป่ะ ส่วนดิเคด แม่งตัดจบเลยไม่มีดราม่าเลย <laughs> ดับเบิลดราม่าโอ๊ต โอ้ อยู่ระหว่างพวกนี้แหละ โอ๊ตแต่ผมว่าโอ๊ตอะน่าจะใช่แล้วแต่ผมจะลองไล่ดูต่อก่อน โฟเซ่ ก็ไม่มีนะโฟเซ่ผมว่า happy ending มากกว่านะวิสาดโคโยมิตายมันชื่อโคโยมิป่ะนางเอกอะนางเอกตายนะครับ ก็ถือว่าดราม่าอยู่แต่ผมไม่คิดว่ามันน่าจะดราม่าสุดนะไกมุ ไม่น่ามีอะไรนะ <laughs> ส่วนไดผมก็ไม่รู้อีก Ghost Happy Ending ชัดเจนเลยนะครับ Ghost Happy Ending มาก X8 ก็ Happy Ending สุดๆไปเลยนะครับ บิวอ่ะ บิวผมก็รู้สึกว่าเหมือน Happy Ending นะแค่คนนอกจากบันโจกับคิริวเซนโตะ นอกจากบันโจกับเซนโตะก็ไม่มีใครจำอะไรได้ผมว่ามันก็ถือว่า Happy Ending แต่ Zi-O ก็ Happy Ending อยู่ดี Time Reset นะพวก Time Jacker ตายอะไรไปก็กลับมามีชีวิต แต่อาควาตายไม่สน <laughs> ไม่ใช่ อ๋อ Zero One อิสุจำอารุโตะไม่ได้ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนมันสร้างอิสุมาใหม่อารุโตะมันอิสุจำอารุโตะไม่ได้หรือเปล่า เซเบอร์น่าจะ happy ending นะผมจำไม่ได้มีตัวอะไรตายหรือเปล่าผมไม่ได้ดูนะครับเซเบอร์ส่วนรีไว โอ้รีไวพลาดกับว่ามันมีพวกเนี้ยที่แบบพลาดกับคู่หูอะ ดับเบิลโอสรีไวส์อะไรเงี้ย ก็พลาดไว้นะครับแต่ผมถ้าให้กับอีคีกับไวท์ครับเทียบกับเอจีกับอังนะครับ ยังไงโอ๊ตก็ เป็นแบบคำตอบที่ชัดเจนมากว่าดราม่ามากโดยเฉพาะว่ามันสืบทอดสิ่งนั้นมาเรื่อยๆนะ The Movie อะไรอย่างงี้มาเรื่อยๆก็การกลับมาเจอแล้วก็การสุดท้ายก็ต้องจากกันของโอนะครับ กีตอนนี้ดราม่ายังก็โอเคนะแต่มันยังไม่จบไงจบมันจะมีดราม่าเพิ่มกว่านี้เปล่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะให้ดราม่าเยอะกว่านี้ยังไงนะแต่ตอนนี้มันก็ดราม่าแล้วอะแต่ผมว่า ต้องอินกับดราม่าโอ๊ตมากที่สุดอะ คือแบบสุดยอดเลยอะเอจิกับอังอะ โอเคครับคำถามก็หมดไปแล้วครับดูเหมือน น้อยนะครับแต่ความจริงก็ใช้เวลาคลิปไปเยอะเหมือนกันนะจริงนะตาม general นะครับใครอยากถามอะไรก็ถามกันมาได้นะครับ ก็ผมว่าอาจจะตอบก็ได้อาจจะไม่ทำคลิปนะครับอาจจะตอบแบบในคอมเมนต์เลยก็ได้นะครับอยากถามอะไรก็ถามมาเลยให้ไอเดียคลิปอะไรมาก็ได้เพราะตอนนี้คอนเทนต์หมดนะ <laughs> ก็อย่าลืมถ้าใครชอบคลิปนี้แบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ200 sub นะครับตอนนี้จะ300นะครับนี่ผมฉลอง200 sub นะตอนนี้จะ300นะครับอีก20 sub ผมจะ300 sub แล้วผมก็ต้องมาคิดอีกว่า300 sub ผมต้องทำอะไรดี <laughs> ผมเพิ่งทำฉลอง200 sub เองก็ขอโทษนะครับที่คลิปฉลอง200 sub มันช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ เป็นเหมือนเป็นความฝันจริงๆนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ